Tell Talk Podcast.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ TellTalk podcast กันอีกครั้งนะคะ ก่อนอื่นเลยเผื่อใครเพิ่งมาฟังคลิปนี้ครั้งแรกนะคะ ก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ เบสค่ะ หรือว่าพี่หมอเบนจาก BENYAHORO ค่ะ เดี๋ยวขึ้น ไอ จี ให้ดูนะคะ ซึ่งวันนี้เบสเองก็มีแขกรับเชิญเช่นเคยค่ะ นั่นก็คือท่านอาจารย์ไกรวันคองแห้งนะคะ หรือว่าท่านอาจารย์ปืนวัดแขกมวกเหล็กค่ะ รบกวนอาจารย์ปืนแนะนำตัวสักนิดแล้วก็สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับอาจารย์เหมือนเคยนะครับผม
ค่ะ แน่นอนค่ะ เมื่ออาจารย์ปืนมาเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องพูดคุยกันนะก็ต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วค่ะ ซึ่งแน่ๆ ใกล้จะถึงอีกเช่นเคยก็คือวันคเณศจตุรถีค่ะ หลายๆคนก็อาจจะทราบว่าเป็นวันที่ประสูติของพระองค์นะคะ แต่ก็ยังมีข้อมูลอีกที่แตกต่างกันออกไปบ้างนะคะอาจารย์ แล้วก็ยังมีความเชื่ออีกว่าเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ใกล้ชิดกับพระองค์มากที่สุด ให้อาจารย์เป็นผู้ถ่ายทอดดีกว่าค่ะว่าจุดเริ่มต้นหรือว่าความเป็นมาของคเณศจตุรถีเนี่ยเป็นอย่างไรคะอาจารย์
คือจริงๆแล้วเนี่ยเทพที่เป็นสากลที่สุด แล้วคนส่วนใหญ่รู้จักมากที่สุดในโลกนี้ในศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยแน่นอนเลยปฏิเสธไม่ได้ทุกคนต้องรู้จักองค์พระพิฆเนศเพราะว่าท่านเป็นเทพผู้ได้รับพรจากพระเป็นเจ้าว่าหากแม้นพิธีกรรมใดหรือทำการสิ่งใดแล้วไม่บูชาพระองค์ก่อนนั้นไซร้พิธีกรรมนั้นหรือกิจการนั้นๆก็จะไม่สำเร็จนั่นคือพรจากมหาเทพซึ่งเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทดังนั้นแล้วเนี่ยทุกคนก็จะรู้จักองค์พระพิฆเนศว่าเป็นเทพเจ้าผู้ที่จะต้องได้รับการบูชาเป็นพระองค์แรกก่อนที่จะบูชามหาเทพหรือมหาเทวีองค์อื่นๆในก็เดือนสิงหาคมแล้ว
แน่นอน ค่ะ
แน่นอนว่าเป็นเดือนสำคัญทางศาสนาพราหมณ์ฮินดูอย่างยิ่งนะ
ค่ะ
ทั่วโลกที่นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยโดยเฉพาะประเทศอินเดียเนี่ยก็จะมีการเฉลิมฉลอง
ค่ะ
เทศกาลหนึ่งซึ่งเป็นเทศกาลอันยิ่งใหญ่เรียกว่าคเณศจตุรถี
ค่ะ
นะคเณศจตุรถีเนี่ยคเนศเนี่ยก็คือมาจากนามของท่านจตุรถีเนี่ยจตุแปลว่าสี่
ค่ะ
รถีเนี่ยมาจากคำว่าดิถีก็คือดิถีสี่จะขึ้นหรือแรม
อืมค่ะ
อ่าอ่าก็เป็นจตุรถีหมดเพราะฉะนั้นคเณศจตุรถีเนี่ยที่มีความสำคัญเนี่ยในทุกๆเดือนเนี่ยก็จะมีจตุรถีทั้งหมดสองครั้งก็คือแรมสี่ค่ำกับขึ้นสี่ค่ำ
อืม ขึ้น ค่ะ
คนสาวกขององค์พระคเนศเลยเนี่ยก็จะให้การบูชาองค์พระคเนศเนี่ยในขึ้นในแรมสี่ค่ำนี้ของแต่ละเดือน
อ่า ค่ะ
แต่ในช่วงเดือนสำคัญที่สุดเรียกว่าเดือนภัทรบทจะอยู่ในช่วงเดือนสิงหากับกันยา
ซึ่งในแต่ละปีจะไม่ตรงกัน คือจะขึ้น
บางปีก็ไปอยู่ที่กันยา
อ่าค่ะ
อ่าเราก็ต้องดูตามปฏิทินฮินดู
อ่า ค่ะอาจารย์
อ่าซึ่งเป็นเป็นเดือนภัทรบทซึ่งเชื่อว่า ในคเณศจตุรถีขึ้นสี่ค่ำของเดือนภัทรบทเนี่ยถือว่าเป็นวันเกิดหรือวันประสูติการขององค์พระคเนศเพราะองค์พระคเนศเนี่ยตามตำนานเนี่ยทุกคนสามารถหาอ่านได้ในอินเทอร์เน็ต
เยอะมากค่ะ
นะในหนังสือทุกอย่างเพราะว่าท่านเป็นเทพแห่งสากลนะ
ค่ะ
เพราะนั้นอาจารย์อาจจะอธิบายตำนานว่าทำไมพระองค์ปรากฏรูปวันนี้เดี๋ยวเล่าก่อนว่าตำนานการปรากฏรูปของพระคเนศเนี่ยมีหลายตำนานแม้กระทั่งเองว่าพระคเนศเป็นพระเป็นเจ้าสูงสุดในนิกายคณปตยะก็คือนับถือองค์พระคเนศเนี่ยเป็นพระผู้เป็นเจ้านะ
อืม อืม ค่ะ
พระคเนศเนี่ยสร้างพระศิวะสร้างพระแม่
ค่ะ
สร้างทุกอย่างเหมือนพระแม่ดิปราสติเลยก็คือในศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยนิกายไหนก็จะยกให้พระเป็นเจ้าองค์นั้นเนี่ยเป็นพระผู้เป็นเจ้าพระผู้สร้างสูงสุดคือมหาคณปติก็คือพระผู้เป็นเจ้าสูงสุดก็นับถือพระคเนศเนี่ยเป็นพระผู้เป็นเจ้าเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับในที่เนี่ยเราจะเล่าถึงประวัติคเณศจตุรถีและประวัติของการกำเนิดพระคเนศเนี่ยแบบสากลที่ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าประวัตินี้จะเป็นอย่างไรพระคเนศเนี่ยเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยพระองค์เนี่ยมีเศียรเป็นมนุษย์มีวัดท่านด้วยเขาเรียกว่าอาดิวินายกาสืบเนื่องจากว่าแล้วเนี่ยองค์พระแม่ปารวตีเนี่ยซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วว่าเป็นพระชายาขององค์พระศิวะมหาเทพ
ใช่ค่ะ
โดยปกติแล้วเนี่ยพระองค์ก็จะทรงใช้บริวารขององค์พระศิวะเนี่ยมาคอยดูแลคุ้มครองป้องกันถ้ำของท่านปราสาทราชวังของท่านที่อยู่ที่เขาไกรลาสเสมอๆนะครับที่เนี่ยพระนางสนองพระโอษฐ์หรือคนรับใช้ใกล้ชิดก็คือพระนางชายากับวิชายาเสนอแนะพระแม่ว่าทำไมพระแม่เนี่ยไม่ทรงสร้างบริวารขึ้นมาเป็นของพระองค์เองพระแม่ปารวตีท่านก็ทรงเห็นดีเห็นงามด้วยในขณะที่ท่านทรงส่งน้ำเป็นปกติทุกๆวันน่ะท่านก็ส่งน้ำด้วยอะสมุนไพรต่างๆใช่ไหมขมิ้นเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยท่านก็ใช้นี่แหละผงขมิ้นแล้วก็เหงื่อไคลต่างๆบางตำนานว่าใช้ดินตรงแม่น้ำ
ใช่ค่ะ
ที่ท่านส่งอยู่นะ
ค่ะ
มาปั้นเป็นเทพบุตรน้อยขึ้นมานะด้วยอำนาจฤทธิ์แห่งโยคะของเทวีเนี่ยทำให้เทพบุตรเนี่ยมีชีวิตขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
แล้วท่านก็ปวารณาตนว่าท่านเป็นแม่แล้วก็สั่งให้ลูกเนี่ยไปคอยดูแลเป็นทวารบาลของสถานที่ที่พระแม่อยู่ห้ามใครเข้ามาโดยที่พระแม่ปารวตีเนี่ยไม่ได้รับอนุญาตท่านก็เฝ้าทำหน้าที่เฝ้าแล้วก็กินขนมนี่สนองพระโอษฐ์ทรงทำให้ท่านก็โปรดขนมตั้งแต่ยังไม่มีเศียรเป็นคเนศนะจากนั้นวันหนึ่งพระศิวะออกจากสมาธิและต้องการเข้ามาหาองค์พระแม่ปารวตีพระคเนศก็ทรงขัดขวางพระคเนศขัดขวางยังไงก็ไม่ให้เข้าเด็ดขาดเลยก็พระองค์ไม่รู้ว่านี่คือพระศิวะหรือเป็นสามีของพระแม่ปารวตี
ค่ะ
ก็เกิดการทะเลาะกันแหละพระศิวะเจ้าเนี่ยก็เลยใช้ตีศูนย์เนี่ยพุ่งสังหารพระกุมาร
ค่ะ
พระกุมารก็เสียนขาดพระแม่ปารวตี ทรงรับรู้ทรงพิโรธแล้วก็เสียใจมากแน่นอนอำนาจพลังศักติเนี่ยจะทำให้โลกเนี่ยถึงกับข่าววิบัติพระศิวะพูดยังไงก็พระองค์ไม่ฟังเพราะว่าพระองค์ทรงรักพระกุมารองค์นี้มากเพราะว่าพระองค์สร้างมาด้วยพระองค์เอง
ค่ะ
นะไม่รู้จะทำอย่างไรพระแม่ก็เลยท่านจะทำลายโลกทิ้งทันทีนะจนท่านบอกว่าต้องชุบชีวิตพระกุมารอ่ะให้ฟื้นคืนมาให้ได้ไม่ว่าจะไงก็แล้วแต่พระศิวะก็เลยให้พระวิษณุนารายณ์บางตำนานหรือบางตำนานก็ให้เทพองค์อื่น
ค่ะ ค่ะ
ไปนำสิ่งมีชีวิตเนี่ยให้ไปทางทิศเหนือและเมื่อเจอสิ่งมีชีวิตแรกอะไรเนี่ยก็ให้ตัดเศียรหรือตัดหัวเนี่ยมาเพื่อจะต่อเมื่อพระนารายณ์เนี่ยได้เดินทางไปทางทิศเหนือและเห็นคชาหรือช้างเนี่ยเป็นตัวแรกคือสิ่งมีชีวิตแรกที่ท่านได้เห็นเนี่ย
ค่ะ
ท่านก็เลยตัดหัวช้างเนี่ยมาต่อให้กับพระกุมารองค์นี้แล้วก็ชุบชีวิตขึ้นมาพอชุบชีวิตขึ้นมาพระคเนศเนี่ยก็รู้ความจริงว่าเออเนี่ยคือพระบิดานะ
ค่ะ
ท่านก็เลยเคารพต่อพระบิดาและในช่วงนั้นก็คือขึ้นสี่ค่ำคนก็เลยจัดงานเฉลิมฉลองให้กับพระกุมารองค์นี้ท่านก็เลยจะมีพระนามว่าคชามุคาก็คือมีหน้าเป็น
อืม อืม เป็นช้าง
เป็นช้างก็คือการกำเนิดครั้งที่สองขององค์พระคเนศนั่นเองก็เลยมีการจัดงานเฉลิมฉลองให้กับพระองค์ท่านเหมือนกับที่ยังสืบทอดมาสู่ปัจจุบันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางสถานที่เฉลิมฉลองถึงยี่สิบเอ็ดวัน
โห
ใช่นี่คือตำนานนะนี่คือประเพณีเลยแต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็เฉลิมฉลองสิบวัน
ค่ะ
ในการกำเนิดของคเณศจตุรถีในเรือนภัทรบทหรือบางตำนานท้องถิ่นไปก็เป็นนักบุญโมเรยามีความเชื่อว่าท่านเป็นผู้ที่เป็นคนริเริ่มงานคเณศจตุรถีคือในศาสนาพราหมณ์ฮินดูอาจารย์ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่ามีลัทธิมีความเชื่อไปในหลายๆลัทธิไปในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ความเชื่อแต่ความเชื่อสากลก็จะเป็นแบบนี้และหลังจากนั้นก็ได้รับพรจากพระศิวะให้พระคเนศเป็นเทพเจ้าผู้จะต้องได้รับการบูชาก่อนพระองค์แรก
อือหือ ก็คือเซตนี้ ค่ะ
ดังนั้นเป็นที่มาถ้าถามถึงอินเดียเนี่ยอินเดียใต้ละกันเวลาเราจะบูชาพระแม่หรือว่าพิธีกรรมสำคัญอะไรใหญ่ๆเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าเขาจะเอาขมิ้นมาปั้นเป็นองค์พระคเนศก่อน
อืม ค่ะ
เขาเรียกว่าบาละคณปติบาละแปลว่าอะไรเด็กน้อยแปลว่าการเริ่มต้นแปลว่าการอนุบาลก็คืออุปมาคือท่านกำเนิดมาจากขมิ้นน่ะที่พระแม่ใช้ขัดผิวอ่ะ
อืม ค่ะ
อ่าเริ่มต้นมาบูชาก่อนและทำไมคเณศจตุรถีเนี่ยพิธีกรรมต่างๆเขาต้องใช้ดินเหนียวจากแม่น้ำก็เพราะบางตำนานพระแม่ปารวตีก็ใช้ดินจากแม่น้ำที่ท่านส่งน้ำเนี่ยปั้นเป็นพระคเนศจึงเป็นที่มาของการที่นำพระคเนศเนี่ยต้องปั้นมาจากดิน
ปั้นมาจากดิน อื
อ่าบางสถานที่เขาก็พอเริ่มจตุรถีแต่ในอินเดียใต้อินเดียเหนือจะพิธีไม่เหมือนกันนะอินเดียใต้เนี่ยตอนเนี้ยเริ่มคเนศจตุรถีแล้วแล้วก็จะไปสิ้นสุดวันใหญ่แห่เลยคือคเณศจตุรถีวันตรงขึ้นสี่ค่ำซึ่งตรงกับวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนสิงหาแต่ว่าอินเดียเหนือเนี่ยจะเริ่มวันที่ยี่สิบเจ็ดเป็นอันสตาร์ทแล้วก็นับไปอีกสิบวันถึงวันอนันตจตุรถีหรือวิสารชันคือการส่งเสด็จ
ม ค่ะ อ๋อ เมื่อวานที่ว่าขอบอกท่านผู้ฟังก่อนเราคุยกันคือสิบแปดสิงหา
วันนี้วันที่สิบแปด
เมื่อวานก็คือสิบเจ็ด
นับไปเนี่ย
นับสิบวันก็คือตรงกับยี่สิบเจ็ดพอดี
อ่าใช่อินเดียใต้จะเริ่มแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อ่ากรปกาพิรยาปฏิวัติที่พระคเนศเชื่อว่าเก่าแก่สุดในโลกเนี่ย
ค่ะ
ได้เริ่มขึ้นแล้วเขาเรียกว่าเป็นพิธีมโหสวัมก็คืองานฉลองประจำปีที่เอิกกระเลิกมาก
ค่ะ
ของงานพระคเนศทางอินเดียใต้นะครับวัดอินเดียใต้ทั้งหมดที่เป็นวัดคเนศก็จะเริ่มละเริ่มแต่เมื่อวานละ
จริงๆพิธีคเณศจตุรถีเนี่ยไม่ใช่แค่คนอินเดียที่ไปร่วมงานด้วย
อืม
ใหญ่มากๆจริงหลายๆคนคงเคยเห็นใน YouTube ต่างๆนี่เนาะแต่จริงๆก่อนหน้านี้เอ่อเท่าที่เคยได้ยินมาไม่เคยได้ยินมาว่าในช่วงประมาณสักยุคล่าอาณานิคมอะค่ะ
อืม
คนอินเดียใช้พิธีกรรมเนี้ยเป็นเหมือนเหมือนกุศโลบายของการรวมตัวกันเพื่อมาร้องเพลงปลุกใจเพื่อมาอย่างนี้ด้วยอันนี้ก็เป็นอีก
อ่า เพื่อให้บังเกิดความรักชาติเนาะให้รวมตัว
ใช่ค่ะ แล้วแล้วก็กลายเป็นยาวนานกันมาจนถึงปัจจุบันก็เลยกลายเป็นใหญ่โตมากๆอะไรประมาณนี้
ใหญ่โตมากเพราะว่าคนฮินดูทุกคนไม่ว่าจะนับถือนิกายอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
มักจะรักแล้วก็เอ็นดูพระคเนศแล้วก็ศรัทธาในพระคเนศ
ค่ะ
คนอินเดียเหนือหรือคนอินเดียใต้จึงปั้นพระคเนศจากดินเหมือนกันแล้วเขาก็จะไอ้นี่นะจะโรยด้วยเม็ดธัญพืชต่างๆแล้วตั้งบูชาไว้สิบวันพอวันที่สิบเขาเรียกว่าวันอนันตจุรถีหรือวันที่จะส่งเสด็จวิสารชัน
อืม ค่ะ
เขาก็จะนำพระคเนศที่ปั้นมาจากดินเนี่ยหรือบางที่ก็ทำมาจากวัสดุธรรมชาติอะไรต่างๆเนี่ยนำไปส่งเสด็จหมายความว่าเกิดอย่างไรก็มันก็เป็นสัจธรรมนะ ท่านเกิดมาจากดินที่แม่น้ำ
อ่า ค่ะ
สุดท้ายเวลาเราส่งท่านกลับสวรรค์น่ะก็ส่งทางแม่น้ำเหมือนกัน
ก็ อ่า
ดินที่ถูกพอกด้วยสิ่งของบูชาเมล็ดธัญพืชต่างๆเนี่ยก็จะกลับไปสู่แม่น้ำลำคลองก็จะเป็นปุ๋ยเป็นอะไรไปและอีกอย่างหนึ่งคือแม่น้ำเนี่ยมาจากสวรรค์
อืม
การเสด็จของทางเทพเจ้าฮินดูเนี่ยน้ำคงคาไหลมาจากไหน
อืม แกลาด
ไกรลาสไกรลาสเป็นที่สถิตของพระคเนศ
ค่ะ
ไกรลาสเป็นที่สถิตของพระศิวะและพระแม่ปารวตี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการส่งเสด็จของพระองค์ท่านเนี่ยก็ส่งเสด็จไปสู่ไกรลาสหรือสวงสวรรค์ในทิพยวิมานของพระคณปติทุกอย่างนะอาจารย์จะบอกว่ามันก็เป็นกุศโลบายจริงๆแล้วพระคเนศก็อาจจะไม่ได้อยู่ไกรลาส
ค่ะ
แต่น้ำมาเป็นสื่อในการผ่านมิติทุกอย่าง
ค่ะ
ในการให้ในอะไรก็แล้วแต่เห็นไหมเวลาเราเราทำบุญแล้วเรากรวดน้ำอ่ะ
อ่า
ก็คือเป็นสื่อในการให้และในศาสนาพราหมณ์ฮินดูเวลาจะให้ของใครก็ต้องหลั่งน้ำเวลา ชูชกมาขอกันหาชาลีพระเวสสันดรก็ต้องหลั่งน้ำให้
อืม ค่ะ ค่ะ
พระอินทร์จำแลงมาขอมัทรีพระเวสสันดรก็ต้องหลั่งน้ำการหลั่งน้ำคือเป็นการเปลี่ยนถ่ายสภาวะเหมือนบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ก็ต้องทรงราชาภิเษกหรืออภิเษกก็คือการส่งน้ำต่างๆการแต่งงานก็ต้องหลั่งน้ำสังพิเศษเปลี่ยนถ่ายจากชีวิตปกติกลายเป็นชีวิตคู่กันจากชีวิตธรรมดากลายเป็นกษัตริย์น้ำจึงการเปลี่ยนถ่ายและเป็นสื่อต่างๆในการส่งเสด็จเราบูชาเกิดความอุดมสมบูรณ์แล้วเนี่ยก็จะกลับสู่ธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ทั้งหมดแต่ในปัจจุบันคเนศจตุรถีเนี่ยก็นิยมไม่ไม่ค่อยจะจะให้ลอยกันละเพราะว่าเนื่องจากว่าพอเสร็จแล้วก็เป็นขยะทำให้แม่น้ำลำคลองตื้นเขินน่ะโดยเฉพาะอินเดียก็วัสดุมันใหญ่เนาะแล้วกว่ามันจะย่อยสลายอ่ะมันมันก็นาน
ค่ะ ทีนี้เรามาพูดกันถึงพิธีกรรมบ้างทางวัดแขกมวกเหล็กเนี่ยค่ะ วันที่ยี่สิบเจ็ดตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยมีพิธีกรรมอะไรอย่างไรบ้างคะอาจารย์
อืม พิธีกรรมคเณศจตุรถีของทางอินเดียใต้เนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่การจุดประทีปเลยเช้ามาจุดประทีปเพื่อเปิดมณฑลพิธีแสงสว่างและจะทำการบูชาที่อาจารย์บอกก็คือบาลคณปติก็คือพระคเนศที่ปั้นมาจากขมิ้นภาษาสันสกฤตจะเรียกขมิ้นว่าฮาริดาก็เป็นบาลคณปติเพื่อเปิดความสำเร็จก่อนที่เราจะไปบูชามหาคณปติโดยผ่านกาลซัมหรือหม้อกาลัสแล้วก็จะมีพิธีโหมกูลบูชาไฟด้วยคเนศอัทรวสีรสมันตราซึ่งเป็นมันตราสำคัญในยุคพระเวทโบราณแล้วก็มูลมันตราซึ่งเป็นหัวใจคาถาถ้าพูดกันง่ายๆก็จะสวดคาถาทั้งหมดของพระคเนศพราหมณ์ก็จะไล่พระเวท
ค่ะ
แล้วก็จะมีการสงสนานอภิเชกรรมด้วยน้ำมงคลต่างๆที่มูรติหลังจากนั้นเราก็จะทำการอัญเชิญหม้อกาลซัมเนี่ยไปส่งน้ำพระคเนศ
ค่ะ
แล้วก็ทำการบูชาก็จะเป็นเสร็จพิธีฉบับอินเดียใต้แต่อินเดียเหนือก็จะเป็นการเพิ่งสตาร์ทเพราะนั้นคนที่ศรัทธาในองค์พระคเนศอ่ะในสิบวันเนี่ยก็จะตั้งใจมากในการบำเพ็ญภาวนาสวดบูชาพระคเนศในทุกๆวันเพราะเชื่อว่าในช่วงสิบวันเนี่ยเราจะได้ใกล้ชิดพระคเนศมากที่สุดเพราะเนื่องจากว่าท่านน่ะหยั่งพระบาทลงสู่โลกมนุษย์เมื่อหยั่งพระบาทลงสู่โลกมนุษย์น่ะพระองค์ก็จะเสด็จไปตามที่ต่างๆท่านเป็นทิพยโลก
ค่ะ
นะท่านเป็นสภาวะมหาเทพอ่ะใครเอ่ยคำว่าสีคเนสายะนมัตเนี่ยทุกอย่างท่านก็รับรู้แล้วด้วยจิตศรัทธาของท่าน
ค่ะ
ท่านก็เสด็จไปทุกวัดเสด็จไปทุกบ้านเสด็จไปทุกเทวาลัยเสด็จไปทุกที่แม้เสด็จมาประทับในหัวใจของเราขอให้เราศรัทธาท่านอย่างจริงใจพระพิฆเนศเนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งการขจัดอุปสรรคและประทานความสำเร็จเพราะว่าท่านใช้ปัญญานี่คือปรัชญาของคนอินเดียโบราณว่าทำไมพระคเนศถึงเป็นเทพเจ้าผู้ประทานความสำเร็จขจัดอุปสรรคจริงๆแล้วท่านเป็นผู้ให้อุปสรรคด้วย
เพื่อให้เรียนรู้ว่า
ใช่แต่ว่าเราก็ต้องบูชาท่านเพื่อให้ท่านขจัดอุปสรรคนั่นเอง
ทำยังไง อ่าา
อย่างคนในอินเดียเนี่ยทำกสิกรรมใช่ไหม
ค่ะ
อะไรเป็นศัตรูพืชอ่ะหนู
อ๋อ หนู
ก็ต้องไปกินข้าวชาวนาใช่ไหมไปกินข้าวในยุ้งฉางกุศโลบายก็พระคเนศก็ประทับหนูซะก็เหนืออุปสรรคนะ
อ๋อ ค่ะ อ
เพราะหนูเป็นอุปืสรรค
ม นี่คือปรัชญา
ใช่แต่จริงๆแล้วตามตำนานก็หนูเป็นปีศาจพระคเนศไปปราบหนูเนี่ยมุสิกะพ่ายแพ้ก็ยอมอุทิศตนเป็นสาวก
ค่ะ
อันนั้นคือปกรณัมก็คือประวัติต่างๆที่เล่ากันมา
ค่ะ เคยมีในซีรีส์ให้เห็นอยู่วิ่งไล่กัน
ใช่ใช่ ใช่แต่ว่าได้ในปรัชญาก็คือท่านประทับอยู่เหนืออุปสรรคเหตุขัดข้องทั้งปวง
ค่ะ ค่ะ
ก็คือดั้งบนหนูซะเลยทางวัดเคยสร้างพระคเนศรุ่นพระคเชนทรธนบดีเศรษฐีเจ้าทรัพย์ไว้อาจารย์สร้างรุ่นนั้นนะถือว่าเป็นพิเศษของทางวัดเลยนะ
หนูด้วย อันนี้อันนี้เป็นรุ่นแรกเลยไหมคะ
อ่าไม่ใช่รุ่นแรกรุ่นสองรุ่นแรกคือองค์ปู่ใหญ่บรมครูเป็นเหรียญประทับหัวกะโหลกซึ่งหาไม่ได้
ไม่ใช่รุ่นแรก อา ค่ะ
แต่รุ่นคเชนทรธนบดีเศรษฐีเจ้าทรัพย์เนี่ยตอนเนี้ยก็ถ้าหาจริงก็ยังหายากเพราะว่าอะไรรู้ไหมตอนที่เปิดว่าคนก็บูชาไปเยอะแล้วแล้วก็ท่านอาจารย์ตุ้ยนุ้ยอ่ะ
อา อาจารย์นะ ก็หน่วยนาคาพยากรณ์
นาคาพยากรณ์ ท่านก็บูชาไปหมดเลยตอนนั้นเพราะว่าท่านอยากช่วยวัดสร้างวัด
อ๋อสาธุ
ท่านก็เลยบูชาไปหมดรุ่นนั้นพิเศษมากๆทำไมรู้ไหมอาจารย์อ่ะสร้างรุ่นนั้นพระคิดประทับบนหนูรับนักกษัตริย์ปีชวด
อ๋อ
เพราะว่ามันกว่าจะเวียนมาสิบสองนักกษัตริย์อ่ะและเป็นนักกษัตริย์ปีพาหนะของท่านพอดีอาจารย์จึงคิดว่าอาจารย์ต้องสร้างวัตถุมงคลเนี่ยเพื่อเป็นสื่อในปีนักกษัตริย์นั้นแล้วก็เป็นปีมงคลแห่งองค์พระคเนศอาจารย์ก็สร้างให้ท่านเนี่ยประทับบนหนูเพราะว่ากว่าจะวนมาอีกสิบสองปีอะชีวิตคนหนึ่งอาจจะไม่ถึงนะเพราะมันไม่แน่นอนเนาะ
ไม่แน่นอน
แล้วก็ด้านหลังอ่ะเป็นพระธนบดีหรือพระกุเบลา
หนูว่าหนูมีอยู่ที่บ้าน
อาจารย์อยากสร้างให้สำเร็จมันคงต้องมีเป็นเหรียญทองแดงต้องมี
น่าจะมีค่ะ
อ่าต้องเก็บไว้ดีๆเลยเหรียญรุ่นเนี่ยเพราะว่าอาจารย์สร้างแต่ละรุ่นเนี่ยมีที่มามีที่ไปมีความหมายมีเจตนาที่จะจะสร้าง
ค่ะ ค่ะ
รุ่นนั้นก็คือพระคเนศพระคเชนทรธนบดีเศรษฐีเจ้าทรัพย์รุ่นเนี้ยถ้าฟังดูชื่ออาจจะเวอร์แต่รุ่นเนี้ยถ้าเชื่อตามวิจารณญาณนะท่านเป็นคนบอกเองเพราะว่าอาจารย์ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรเพราะว่าด้านหน้าเป็นพระคเนศด้านหลังเป็นพระกุเบลา
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ก็คือท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณหรือพระกุเวนเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยก็คือท่านก็เลยบอกเลยคเชนทรธนบดีเศรษฐีเจ้าทรัพย์เหมือนตอนที่อาจารย์สร้างเหรียญพระแม่สรัสวดีอาจารย์ไม่มีคำว่าอาจารย์จะให้พระแม่อะไรส่วนใหญ่เรื่องพวกนี้อาจารย์จะรับรู้เวลาดึกๆตีสองตีสามเนี่ยเหมือนฝันเหมือนไม่ฝันแล้วอาจารย์จะลุกมาจดพระสรัสวดีเทวีผู้ประทานทางออกของชีวิตเนี่ยอาจารย์ก็ใช้คำนี้มาเลยอ่าพระคเชนทรธนบดีเศรษฐีเจ้าทรัพย์ก็ชื่อนี้ได้ตอนประมาณตีสองก็ต้องลุกขึ้นมาจดเพราะว่ามันไม่รู้ชื่อรุ่นไง
ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง
ใช่อันนี้คือวิจารณญาณเลยเนี่ยรุ่นพวกนี้อาจารย์เลยก็ตั้งใจทำมาก
ค่ะ
ถวายพระองค์ท่านเนาะ นั่นคืองานคเณศจตุรถี
ค่ะ
ส่วนคเณศจตุรถีทางอินเดียเหนือเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกเริ่มยี่สิบเจ็ดแล้วก็บูชาไปเรื่อยๆองค์ที่จะบูชาเนี่ยเขาจะใช้องค์ที่ต้องเป็นธรรมชาตินะตั้งแต่โบราณก็คือปั้นเองด้วยดินเหนียวอะไรก็แล้วแต่แต่พอมาในยุคชั้นหลังเนี่ยก็จะมีการทาสีมีอะไรมากขึ้นก็แล้วแต่นะในในอินเดียเนี่ยก็จะแข่งขันกันมากในการสร้างองค์ใหญ่ๆแปลกๆที่เราไม่เคยเห็น
อืม ที่ เนี่ยแหละที่หนูเคยเห็น ค่ะ
ขี่มอไซค์ก็มี
อา ใช่
ทรงคอมพิวเตอร์
<chuckles>
ก็มีนะอันนั้นซึ่งเป็นเทพเจ้าองค์เดียวเนี่ยที่เราจะสามารถทำแบบนี้ได้เพราะท่านใกล้ชิดมนุษย์ท่านไม่ทรงโกรธ
อืม
พระคเนศเนี่ยคนอินเดียเนี่ยนับถือท่านเป็นพระเจ้า
ค่ะ
นับถือท่านเป็นบิดามารดานับถือท่านเป็นครูบาอาจารย์นับถือท่านเป็นทั้งพี่ชายน้องชายและเป็นสหายด้วยพระคเนศเนี่ยเราจะเห็นว่าท่านมีหลายบริบท
ค่ะ ใช่
มากๆเป็นทั้งบรมครูผู้แต่งคัมภีร์ด้วยเป็นทั้งผู้เป็นบิดามารดาเป็นเพื่อนเป็นมิตรเป็นสหายในตามตำนานท่านก็ทรงมาปรากฏตัวเป็นเพื่อนเล่นให้กับเด็กอินเดียมากมาย
ค่ะ
นะนั่นนั่นก็คือประวัติคเณศจตุรถีเพราะฉะนั้นหนึ่งปีเนี่ยเหมือนคล้ายๆนวราตรีอะนวราตรีหนึ่งปีมีสี่ครั้ง
ค่ะ
แต่มหานวราตรีมีครั้งเดียว
ค่ะ
ในเก้าวัน
ซึ่งก็เดี๋ยวหลังจากคเณศจตุรถี
ใช่หลังจากคเณศจตุรถีก็จะเป็นนวราตรีเป็นมหานวราตรีใหญ่เพราะฉะนั้นคเณศจตุรถีในวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ในเดือนภัทรบทนี้ถือว่าเป็นพระคเนศจตุรถีที่สำคัญที่สุดในรอบปี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสาวกองค์พระคเนศหรือผู้ศรัทธาองค์พระคเนศจงหาโอกาสไปไหว้ไปสักการะบูชาหรือไปร่วมพิธีตามวัดต่างๆ
ค่ะ
หรือเทวาลัยต่างๆหรือถ้าไม่สะดวกไปเราจะบูชา
ที่บ้านได้ไหมคะ
เองที่บ้านก็ได้
นี่แหละค่ะคือสิ่ง
เพราะว่าพระคเนศประทับอยู่ทุกที่เราจะบูชาแบบไทยก็ได้เลยไม่ต้องไปแบบอินเดียนะ
อ๋อ
จุดเทียนซ้ายขวาจุดธูปถวายขนมต้มถวายผลไม้ถวายบายศรี
ค่ะ
แบบไทยก็ได้
นี่แหละกำลังจะถามอาจารย์ต่อไปว่าแล้วคือวันที่
นะ อืม
ยี่สิบเจ็ด อะ มันตรงกับวันพุธ หลายๆคนทำงานแน่นอน
อือหือ
ถ้าไม่ได้มาเนี่ยทำที่บ้านได้ไหม ต้องสรงน้ำท่านยังไง ต้องใช้กีถวายท่านไหม
ไม่จำเป็นเลยไม่จำเป็นเลยไม่จำเป็นที่จะต้องทำพิธีแบบฮินดูเลย
ค่ะ
เราเพียงแต่เราทำแท่นให้สะอาดชำระองค์พระคเนศให้สะอาด
ค่ะ
อันนี้แบบไทยนะ
ค่ะ
จุดธูปเทียนถวายขนมต้มขนมทรงโปรดโมทกะก็คือขนมต้มนี่แหละ
ค่ะ
เราจะเห็นโมทกะอินเดียไส้ก็เป็นมะพร้าวอ่ะผัดน้ำตาลปึก
ค่ะ
น้ำตาลโตนดต่างๆ
ว่าขนมต้มบ้านเรา
เออก็ถวายขนมต้มถวายอะไรก็ได้ที่ไม่มีไข่เจือปน
ค่ะ
นะถวายน้ำหวานก็ได้
ค่ะ
ถวายนมก็ได้หรือใครอยากจะบูชาแบบฮินดูสามารถส่งน้ำ
ค่ะ
ปัญจามฤตตัมได้
ค่ะ
ปัญจามฤตตัมก็ประกอบด้วยน้ำนมน้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
โยเกิร์ตน้ำมันเนยใสหรือกีแล้วก็น้ำตาล
ค่ะ อืม
ห้าอย่างนี้แล้วหลังจากนั้นเราก็ส่งน้ำสะอาดทำความสะอาดท่านแล้วก็ถวายเครื่องทรงให้ท่านก็คือผ้าที่เราจะหาได้เป็นผ้าใหม่
ค่ะ
อ่าก็ถ้าหาไม่ได้อยากได้ผ้าแบบแนวสไตล์อินเดียไปซื้อได้ที่พาหุรัดก็คล้องมาลัย
ค่ะ
จุนเจิมถวายธูปหอมกำยานถวายผลไม้หรือใครอารตีได้ก็อารตีถวายสวดสั้นๆทุกอย่างเนี่ยไม่ต้องยาวถ้าเราสวดไม่ได้โอ้ยอยากสวดคาถายาวๆได้แต่สวดไม่ได้สวดโอมชรีคเนชายนะมะฮะแค่นี้แต่ขอให้ใจเราเนี่ยปิติเบิกบานแล้วศรัทธาท่านจริงๆเราก็จะได้รับพรจากองค์พระคเนศ
ค่ะ ค่ะ
ในวันนั้นดังกล่าวเราอาจจะละเนื้อสัตว์เพื่อถวายพระองค์ท่านก็ได้จริงๆแล้วเนี่ยไม่ควรทานเนื้อสัตว์
อืม
ในวันที่เราจะถือปฏิบัติบูชาเพราะว่าร่างกายเราต้องสะอาดใจเราสะอาดแล้วร่างกายเราต้องสะอาดเพราะอะไรเราไม่ไปเบียดเบียนสิ่งมีชีวิตอื่น
ค่ะ ค่ะ
คือคนที่ศรัทธาพระคเนศจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็จะถือเลยสิบวัน
ค่ะ
เหมือนกินเจไปในตัว
มัน อา
แต่ก็เป็นมังนะทานอะไรก็ได้ที่ไม่มีส่วนผสมใดๆเลยมาจากเนื้อสัตว์
แต่ในไทยเรายังมีคนที่กินมังแบบ แบบ
ทานไข่
อนุโลมไหมคะ ในช่วงเทศกาลนี้
แล้วแต่แล้วกัน
<chuckles>
บางทีก็ก็เป็นการดีเพราะว่าอะลดเนื้อสัตว์แต่ขอกินไข่อยู่ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ก็แล้วแต่บางคนบางคนกินเข่งไม่กินไข่เลยก็ก็ได้
ก็มี อา
อ่าแต่อย่านำไข่ทองหยิบทองหยอดไปถวายพระคเนศเพราะว่ามันมีส่วนผสมของไข่
ค่ะ อา
แต่ถ้าเป็นส่วนผสมของนมเนยเนี่ยได้
ค่ะ
แต่ก็แปลกอย่างหนึ่งนะว่านมก็ได้นะเพราะนมก็มาจากสิ่งมีชีวิตเหมือนกันนะเพราะว่านมคือเขาเชื่อว่านมคือเป็นเลี้ยงดูโลกอ่ะเหมือนนมแม่
อ๋อ มาจากสัตว์ ค่ะ ค่ะ
คนอินเดียคนฮินดูเนี่ยก็เลยนับถือวัวว่าเป็นแม่เพราะฉะนั้นการได้นมจากน้ำนมแม่คือนำมาหล่อเลี้ยงไม่ได้เป็นการเบียดเบียนแม่กีหรือน้ำมันเนยใสก็ได้มาจากนมเหมือนกันอย่างนี้เป็นต้นก็เอาตามที่ทุกคนสะดวกดีกว่าไม่ต้องไปกลัวว่าอันนี้จะผิดหรือจะถูกถ้าทำด้วยเจตนาถูกต้องเจตนาดีแล้วไม่ได้เบียดเบียนตนเองเบียดเบียนผู้อื่นเบียดเบียนสิ่งมีชีวิตพระคเนศย่อมรับสิ่งสำคัญที่สุดความเชื่อนะควรมีหญ้าแพรกด้วย
ค่ะ ค่ะ อา
ในการถวายพระคเนศ
ค่ะ
ดอกไม้ทรงโปรดพระคเนศนะอาจารย์บอกเลยนะดอกรักดอกชบาสีแดง
อืม อา อันนี้ต้องได้ยินกันแน่นอนทุกคน
อ่า ผลไม้ทรงโปรดเลยคือผลมะม่วงสุก
ค่ะ
ผลลูกว่าอ่าผลมะขวิด
อืม
อ่าก็ควรนำมาบูชาพระคเนศ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่ว่าอย่างอื่นไม่ได้นะไม่ใช่นะทุกอย่างได้หมดแหละ
เริ่มเห็นร้านขายของบูชาอะค่ะ เริ่มเอามะพร้าวแบบที่อาจารย์ใช้ทำพิธีอะค่ะ
อือฮึ
เพื่อถวายพระคเนศด้วย อันนี้ถือว่าเป็น
อ่า เออในอินเดียเนี่ยมะพร้าวกล้วยน้ำว้าใบพลูหมากเนี่ยเป็นพื้นฐานในการสักการะบูชาเพราะฉะนั้นถ้าเราจัดหาได้เนี่ยเราก็จัดหา
อืม
มาถวายท่าน
เรียกเรียกเป็นมะพร้าวแห้งหรือมะพร้าว
มะพร้าวแก่
มะพร้าวแก่
อ่ามะพร้าวแก่เขาก็จะกระเทาะให้เป็นซ้ายขวาเปิดถ้าเป็นมะพร้าวอ่อนอันนั้นจะถวายเป็นน้ำ
ค่ะ
แต่ถ้ามะพร้าวแก่เดี๋ยวจะถวายเป็นเนื้อ
อืม ค่ะ
เปิดแล้วก็มีใบพลูมีหมากมีกล้วยน้ำว้าผลไม้ทุกอย่างควรเป็นผลไม้สุกเนื้อหวาน
อืม
พระในทรงโปรดอ่ะ
ทรงโปรด
ท่านทรงโปรดอ่ะดูดูสันฐานท่านเห็นไหม
ค่ะ
มโหทละแปลว่าอะไรมีท้องที่ใหญ่โต
ค่ะ
เพราะนั้นท่านโปรดการเสวยของหวานผลไม้หวานหวานทุเรียนก็ได้นะ แต่ขอให้แกะก่อนขนุน
อืม
ก็ทรงโปรดอ้อยน้ำอ้อย
อืม ค่ะ
ทรงโปรดมะม่วงสุกก็มีตำนานอยู่แล้ว
อันนี้มะม่วงสุกนี่เป็นที่แพร่หลายมาก
มะม่วงมะม่วงสุกมีตำนานไงว่าใครที่จะเดินรอบจักรวาลได้ก่อน
อ่า
คนนั้นก็จะได้รับผลมะม่วงจากองค์พ่อพระศิวะกับพระแม่ปารวตี
ค่ะ
พระขันธกุมารก็เลยเสียใจที่ว่าพระองค์ยังไงก็ชนะใช่ไหมเพราะว่าพระองค์ทรงนกเวียนรอบจักรวาลรอบโลกอ่ะ
ใช่ค่ะ
แต่พระคเนศเวียนรอบบิดามารดาถือว่าบิดามารดาคือโลกคือจักรวาลของโลกละ
เริ่มแล้วนะ ค่ะ ค่ะ
พระศิวะพระแม่ปารวตีก็ทรงประทานผลมะม่วงเนี่ยซึ่งหอมหวานเนี่ยกับพระคเนศพระคเนศก็ทรงโปรดพระขันธกุมารก็เสียใจ ลงมาอยู่โลกมนุษย์ <laughs> นั่นคือปกรณัม
ค่ะ
นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถวายพระคเนศแน่นอนผลไม้ที่มีรสหวานหอมขนมโมทกะขนมลัดดูหาไม่ได้คือขนมต้มไทยนี่แหละ
ค่ะ
หรือขนมหวานไทยๆนี่แหละแต่ไม่มีส่วนผสมของไข่ก็ถวายได้หมดดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมดอกไม้ทรงโปรดอาจารย์บอกแล้วดอกรักที่พระองค์โปรดอินเดียใต้เชื่อว่าดอกรักเป็นดอกไม้ทรงโปรดของพระคเนศดอกชบาแดงเป็นดอกไม้ทรงโปรดของพระคเนศและดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมที่จะถวายพระองค์ได้
ค่ะ ค่ะ
นะดอกไม้ต่างๆก็ถวายพระองค์ได้หมดเราบูชาด้วยความรักเนี่ยท่านก็จะสนองกลับมาหาเราด้วยความรักเหมือนกันเราอย่าไปบูชาเทพเจ้าองค์พระคเนศด้วยความโลภแต่เราบูชาท่านด้วยความรักรักท่านน่ะอยากทำให้ท่านอยากส่งน้ำท่านอยากกอดท่านอยากถวายเครื่องทรงให้องค์พ่อนะอยากถวายดอกไม้หอมๆให้ท่านเสวยเนี่ย
ค่ะ อืม
และท่านให้พรกลับมา นั่นคือความรักที่เราให้ท่านท่านก็ให้ความรักความเมตตากลับมาหามาสู่เราอาจารย์เนี่ยในฐานะคนสร้างวัดสร้างเทวาลัยมาเนี่ยสูงสุดไม่มีอะไรเท่ากับศรัทธาที่บริสุทธิ์เลย
ค่ะอาจารย์
คือเราไม่ต้องไปเบียดเบียนตัวเองให้เดือดร้อนเฮ้ยเขาถวายอันนี้เราต้องหามาถวายโดยที่เราไม่มีเนี่ยไม่ต้องก็ง่ายๆบูชาพระคเนศอย่าไปอะไรยุ่งยากมากการบูชาพระเป็นเจ้าเนี่ยต้องสบายใจ
ค่ะ
แล้วก็ต้องสุขใจไม่ใช่เครียดเตรียมงานโอ้ยุ่งยากไปหมดไม่ได้เมื่อเราบูชาท่านสบายใจกระแสแห่งบุญก็จะโน้มนำมาสู่เรากระแสพรแห่งความสำเร็จก็จะโน้มนำมาสู่เรานั่นก็คือการบูชาพระคเนศในคเนศจตุรถีนี้
ถ้าอย่างนั้นอาจารย์ฝากถึงงานที่กำลังจะถึง
สำหรับงานพระคเนศจตุรถีเนี่ยนะในทุกๆที่เนี่ยอาจารย์เชื่อว่าจัดหมด
ค่ะ
ในประเทศไทยและทั่วโลกท่านอยู่ใกล้ที่ไหน
แน่นอน ไปที่นั่น
สะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่น
ค่ะ
หรือไม่สะดวกทำงานไว้ที่บ้านแต่ทางวัดพระศรีมหาอธิปราสติภควตีเทวีเนี่ยจะเริ่มพิธีกรรมประมาณ แปดโมงครึ่งเป็นต้นไป ทำพิธีแบบอินเดียตอนใต้นะต้องบอกก่อนทุกคนสามารถเข้ามาร่วมพิธีได้ทุกๆคนแล้วก็สามารถที่จะนำพวงมาลัยนมขนมผลไม้มาร่วมได้ยับแรกทุกอย่างตามจิตศรัทธาเลยนะครับก็มาร่วมพิธีก็ทั้งวันนั่นแหละเชื่อว่าคเณศจตุรถีสิบวันก็สามารถมาปฏิบัติบูชาท่านได้ทั้งสิบวันในช่วงเทศกาลสำคัญนี้ก็ถือว่าเป็นมงคลกับชีวิตนะสุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขออาราธนานะบารมีองค์พระคเนศพระสิทธิวินายกาบารมีองค์บรมครูปู่ใหญ่องค์ดำแห่งวัดแขกมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีอำนวยพรอภิบาลคุ้มครองรักษาท่านผู้ฟังทุกท่านท่านผู้มีจิตศรัทธาในองค์พระคเนศทุกๆท่านขอให้ท่านมีสติมีปัญญามีความก้าวหน้าในการดำเนินชีวิตสิ่งใดที่ติดขัดก็ขอให้พระคเนศขจัดออกให้บังเกิดความคล่องตัวและประสบความสำเร็จและมีความสุขในเทศกาลคเณศจตุรถีปีนี้และในปีๆต่อๆไปนะขอพระคเนศอวยพรทุกท่านนะครับ
มารวมได้ สาธุค่ะดังนั้นก็เดี๋ยวเราไปเจอกันใน อี พี ถัดไปซึ่ง อี พี ถัดไปพลาดไม่ได้ หลายคนอาจจะอยากทราบด้วยยังไงก็ฝากติดตาม TellTalk Podcast แล้วก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะวันนี้เบสเองแล้วก็อาจารย์ปืนขอตัวไปก่อนสวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง
สวัสดีนะครับ
Tell Talk Podcast.